สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับผักกาดทัชกรกิติรัตน์กุลค่ะ นักวิชาการชีวะบริษัท GAMMACO ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอสาธิตกล้องจุลทรรศน์ชนิดสองตาค่ะ รุ่น B Scope นะคะ กล้องจุลทรรศน์ของเราตัวนี้นะคะ เป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงค่ะ กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงหมายถึงอะไร ก็คือกล้องจุลทรรศน์ที่มีแหล่งกำเนิดแสงนะคะ อยู่บริเวณด้านล่างค่ะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมีส่วนประกอบนะคะ ที่เป็นตัวเลนส์สำคัญสำคัญนะคะสำหรับการใช้งานกล้องจุลทรรศน์นะคะ อย่างเช่นตัวคอนเดนเซอร์ค่ะ ที่อยู่บริเวณด้านล่าง stage นะคะ มีตัวเลนส์วัตถุค่ะ แล้วก็มีเลนส์ตานั่นเองค่ะ เป็นส่วนประกอบสำคัญของกล้องจุลทรรศน์ประเภทใช้แสงนั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างที่เราจะใช้ศึกษากับกล้องจุลทรรศน์ประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวอย่างที่อยู่บนแผ่นสไลด์ค่ะ เราจะมีแท่นวางตรงนี้นะคะ แท่นวางวัตถุนะคะ หรือว่าไว้สำหรับวางแผ่นสไลด์ของเรานั่นเองค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ กล้องจุลทรรศน์ของเรา เรามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในด้วยนะคะ มีช่องใส่แบตเตอรี่ค่ะ สามารถที่จะใช้งานนอกสถานที่ได้นั่นเองค่ะ ผู้ใช้ไม่จำเป็นที่จะต้องหาปลั๊กพ่วงนะคะ หรือว่าเสียบปลั๊กเพื่อให้เกิดความยุ่งยากกับการใช้งานค่ะ แล้วก็ที่บริเวณด้านหลังของเรานะคะ เราก็จะมีที่พันสำหรับเก็บสายไฟได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่จับค่ะบริเวณแขนตรงนี้ค่ะ เพื่อให้สะดวกกับการเคลื่อนย้ายกล้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคุณลักษณะกันเลยค่ะ สำหรับคุณลักษณะของกล้องจุลทรรศน์ชนิดสองตารุ่น B Scope นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นกล้องสองตานะคะ เราสามารถที่จะปรับระยะห่างระหว่างตาได้ค่ะ อยู่ที่ สี่สิบแปด จนถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็หัวกล้องของเรานั้นสามารถที่จะหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ แบบนี้นั่นเอง ถัดไปในส่วนของเลนตานะคะ เราจะเป็นเลนตาชนิดเห็นภาพกว้างค่ะ กำลังขยาย สิบเอ็กซ์ ค่ะ มี Field of View อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ และเราก็จะมีไดด็อปเตอร์นะคะ สามารถที่จะปรับไดด็อปเตอร์ได้หนึ่งข้างค่ะ เพื่อเป็นการชดเชยค่าสายตานั่นเองค่ะ ในส่วนของแป้นบรรจุเลนส์วัตถุนะคะ เป็นชนิดหันเข้าหาตัวกล้องค่ะ หมุนด้วยระบบ ball bearing ค่ะ สามารถที่จะบรรจุเลนส์วัตถุได้ถึง สี่ กำลังขยายด้วยกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของเลนส์วัตถุของเรานะคะ เป็นชนิด อี แพน อี พี แอล Achromatic ค่ะ มีทั้งหมด สี่ กำลังขยายด้วยกัน คือกำลังขยาย สี่เอ็กซ์ สิบเอ็กซ์ สี่สิบเอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเอ็กซ์ ค่ะ แท่นวางตัวอย่างนะคะ เป็นแบบ Mechanical ค่ะ มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สามารถที่จะปรับเลื่อนสไลด์ในแนวแกน X และแกน Y ระยะ เจ็ดสิบห้า คูณ สามสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ตัวนี้จะเราจะเป็นตัวปรับเลื่อนสไลด์แบบห้อยต่ำนั่นเองนะคะ ในส่วนของระบบโฟกัสนะคะ เรามีปุ่มปรับภาพหยาบ แล้วก็ปุ่มปรับภาพละเอียดชนิดแกนร่วมกัน แล้วก็มีปุ่มปรับฝืดเบาอยู่บริเวณด้านในสุด ในส่วนของเลนส์รวมแสงนะคะ เป็นชนิด Abbe Condenser ค่ะ ที่มีค่า เอ็น เอ หนึ่งจุดสองห้า สามารถที่จะปรับเลื่อนขึ้นลงได้ และเราก็ยังมีม่านปรับแสงเพื่อปรับขนาดรูรับแสง หรือว่า Iris Diaphragm ค่ะ สำหรับระบบไฟส่องสว่าง ใช้ระบบไฟหรือว่าหลอดไฟนะคะ ชนิด แอล อี ดี ขนาด สาม วัตต์เป็นแหล่งความสว่าง และก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่ที่บริเวณด้านหลังเครื่องค่ะ และเราก็ยังมีแป้นหมุนเพื่อใช้ในการปรับลดความเข้มแสง หรือว่าความสว่างของแสงไฟ อยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวกล้องค่ะ สำหรับกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้บริเวณด้านหลังจะมีที่พันเก็บสายไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณแขนออกแบบมาให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายกล้องแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานกล้องจุลทรรศน์ชนิดใช้แสงนะคะ อย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าตัวอย่างที่ต้องการศึกษานะคะ จะใช้ร่วมกับแผ่นสไลด์นั่นเองค่ะ โดยให้ผู้ใช้ค่ะ ใช้คลิปหนีบสไลด์นะคะ หนีบตัวแผ่นสไลด์ที่เราต้องการศึกษาไว้ แล้วก็ทำการปรับเลื่อนสไลด์ค่ะ ให้อยู่ตรงบริเวณกลาง เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เลือกกำลังขยาย หรือว่าตัวเลนส์วัตถุที่เราจะใช้ค่ะ โดยให้เริ่มที่ตัวกำลังขยาย สี่เอ็กซ์ ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการปรับโฟกัสได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ จบไปแล้วนะคะในส่วนของคุณลักษณะนะคะ แล้วก็ส่วนของการใช้งานกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกถึงวิธีการดูแล แล้วก็วิธีการเก็บรักษากล้องจุลทรรศน์กันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ คือเราควรที่จะรักษาความสะอาดของกล้องจุลทรรศน์นะคะ ไม่ว่าจะในส่วนของที่จัดเก็บนะคะ ควรที่จะจัดเก็บค่ะในพื้นที่ที่ห่างกับความชื้นนะคะ หรือว่าแสงแดด หรือว่ามีความร้อนนะคะ ให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้นะคะ ในการเก็บกล้องจุลทรรศน์ของเราค่ะ ต่อมานะคะ หลังการใช้งานค่ะ แนะนำค่ะให้ผู้ใช้ใช้กระดาษเช็ดเลนส์ค่ะ เช็ดทำความสะอาดบริเวณกล้องจุลทรรศน์นะคะ ส่วนที่สำคัญต่างๆนะคะ เช่นบริเวณของเลนส์ตาค่ะ เลนส์ใกล้วัตถุค่ะ คอนเดนเซอร์ แล้วก็แหล่งกำเนิดแสงนะคะ ให้ผู้ใช้นะคะ ใช้กระดาษเช็ดเลนส์เช็ดได้เลยค่ะ แล้วก็ในกล่องของเรานะคะ กล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเราเรามีอุปกรณ์ให้ด้วยค่ะ ก็คือจะเป็นตัว Immersion Oil นะคะ เอาไว้ใช้กับเลนส์วัตถุชนิดที่เป็นหัวร้อยนะคะเราจะมีกำลังขยายที่เป็นหัวร้อยที่ต้องใช้ร่วมกับตัวออยนะคะ ตัวนี้นะคะเมื่อใช้งานเสร็จแล้วค่ะ ให้ใช้กระดาษเช็ดเลนส์นะคะ เช็ดที่เลนส์วัตถุได้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดบนแผ่นสไลด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีถุงคลุมกล้องให้ด้วยค่ะ หลังจากที่ผู้ใช้นะคะ ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผู้ใช้นะคะใช้ถุงคลุมกล้องค่ะ คลุมเข้าไปที่ตัวกล้องของเราค่ะ แล้วก็เข้าไปจัดเก็บอาจจะเป็นตู้ค่ะ ที่สำหรับจัดเก็บกล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อที่จะป้องกันฝุ่นนะคะ หรือว่าเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นมาตามได้ค่ะ และเราก็ยังมีตัวที่เป็นคู่มือนะคะ ภาษาไทยค่ะ คู่มือเล่มนี้ค่ะ ก็จะบอกในส่วนของกล้องจุลทรรศน์ค่ะ ส่วนประกอบวิธีการใช้งาน แล้วก็เป็นการดูแลรักษาเบื้องต้นด้วยค่ะ จะอยู่ในคู่มือเล่มนี้เลยค่ะ ผู้ใช้สามารถที่จะศึกษาได้ค่ะ แล้วก็ผู้ใช้ท่านไหนนะคะ ที่สนใจกล้องจุลทรรศน์รุ่นนี้ของเราค่ะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่บริษัท GAMMACO ค่ะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด